หากบังเอิญว่ามีแล้วเธอได้ตอบฉันไร เธอบอกได้ไหมว่ารักหรือเธอคิดว่ามันมากไป ให้อยู่แบบไหนจะได้ทำใจแบบนั้น สุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนรักหรือเป็นแค่คนรู้จัก ช่วยบอกสักครั้งบอกให้ฉันหยุดทรมานจุดหมายของเราที่เดียวกันไหมหรือเพียงรวมทางแค่ชั่วคราวโปรดบอกกันที ว่าควรจะหวัง ได้แค่ไหน แค่ไหน แค่ไหน สุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนรัก อย่าปล่อยให้ฉันต้องทรมาน จุดหมายของเราที่เดียวกันไหมหรือเพียงรวมทางแค่ชั่วคราวโปรดบอกกันที ว่าควรจะหวัง ได้แค่ ไหน ได้แค่ ไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ต้อนรับพี่
ับ
ค่ะ
ซานิเข้าสู่ EFM ON TV ของเราด้วยนะคะสำหรับเพลงนี้ชื่อว่า
ค่ะ คนรักหรือแค่รู้จักค่ะ
ยืนฟังเมื่อสักครู่แบบอินมาก
อารมณ์มาเต็มมาก
เป็นยังไงมายังไงที่มาที่ไปของเพลงนี้ครับ
ค่ะ
ที่จริงเพลงนี้ค่ะเป็นเพลงของพี่จิมมี่ The Voice ซึ่งหลาย ๆ คนได้ยินกันมาแล้วแหละเป็นเพลงดังหนึ่งเพลงเลย แล้วก็
ครับ
ยอดวิวเยอะมากแต่ว่าเรามาทำเป็นโปรเจกต์
ค่ะ
Love Status Project ค่ะ ซึ่งในโปรเจกต์เนี้ยก็จะมีน้อง ๆ จากTrue Fantasia จากค่าย
ค่ะ
I Am ด้วยก็คือทั้ง AF ทั้ง The Voice เนี่ยค่ะมาร่วมทำงานด้วยกัน ซึ่งเราทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาตั้งใจว่าคือมันเป็นเพลงที่หลาย ๆ คนเนี่ยชอบหยิบไปเป็น status ในโซเชียลคือบางคนก็ลง
อ๋อ
Facebook คืออกหักแล้วก็ลง Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยหยิบมาทำเป็น Love Status Project ค่ะเป็นเพลงรักที่ไม่รัก
เพลงรักที่ไม่รัก
เพลงรักที่ไม่รัก
แล้วแนวเพลงนี้เขาบอกว่าเป็น dramatic rock
ใช่
คืออะไรซานิ
คือคนจะงงมากว่า dramatic rock คืออะไร
ค่ะ
dramatic rock มันคือเวลาตอนแรกอะค่ะมันจะเหมือนการพูดบทละครไปเรื่อยๆคือมันจะ
เออเออ
อืม
ดนตรีมันจะมาเบามากคนจะบอกว่าเฮ้ยตกลงมันเป็นร็อกหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะคือเราเล่าเรื่องตามอารมณ์ของคนมากกว่า
ค่ะ อืมอืม
คือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยพี่จิมมี่ก็จะเล่าเรื่องแบบเป็นป๊อปธรรมดา
ค่ะ
ครับ
ผู้ชายจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความรู้สึกของผู้ชายเวลาถ้าเกิดมีความรู้สึกงงๆว่าตกลงสถานะคืออะไรเนี่ยผู้ชายจะไม่ค่อยโวยวายเท่า
เออ
อ่
ไหร่
ใช่
า
แต่ผู้หญิงเนี่ยมันเป็นตัวโวยวาย
วีนเก่งอย่างนี้ถูกไหม
เออ
มันก็จะเป็นเรื่องตั้งแต่ต้นมาคือถามดีๆไม่ตอบใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ผู้ชายยังยืนนิ่งๆอยู่
ไม่ตอบ
เออ
เออ
ใช่ไหมไม่ตอบใช่ไม่ตอบใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่ไงนี่ไงเริ่มดราม่า
เออ
วีนแตก
อินอินมันอิน
เออ
มันจะอินวีนแตกขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อ
อืม
ก็เลยกลายเป็น dramatic rock ก็คือเหมือนแบบค่อยๆเล่าเรื่องไปเรื่อยๆค่ะจนสุดท้ายเนี่ยดนตรีเป็น
เออ
part ร็อกก็จะเข้ามาเยอะหน่อย
เออซึ่งพอมันไม่ได้ร็อกจ๋าแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ยากไหมกับการถ่ายทอดเพลงนี้ออกมา
คือที่จริงอ่ะมันไม่ยากตรงที่ว่าเราเคยฟังเพลงนี้มานานมากแล้วค่ะคือฟังจนทะลุปุโป่งแล้วเพลงของพี่จิมมี่เนี่ยแต่ว่าพอมาทำเป็นแนวของเราเนี่ยตอนแรกมันกดดันตรงที่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้แบบโหเวอร์ชันที่แล้วเขาไม่เสียหายอ่ะ
ค่ะ อืม อ่า
ซึ่งแบบพอเราเข้าห้องอัดไปปุ๊บเนี่ยพี่แม็กซ์สลันบอกว่าลืมเวอร์ชันเก่าไปเลยซะนี้
ค่ะ อืม
เอา
อืม
อืม
ถ้าคิดว่าเป็นเพลงของตัวเองซะ
อ่า
เอาว่าเป็นเรื่องของตัวเองซะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำงานง่ายขึ้นค่ะ
เออแต่เมื่อกี้เห็น
อืม
MV แวบๆแล้วก็เห็นแผ่นหลังแวบ
ค่ะ ค่ะ
เซ็กซี่มาก
ๆยังไงทำไมเรื่องอะไรเราต้องหวือหวาหรือว่าผู้ชายไม่ตอบเราเลยถอดเสื้อ
อ๋อ
ใช่เพราะเห็นไหมตอนผู้ชายจะเดินหนีเราถอดเรียก
โชว์แผ่นหลังรอยสัก
อ๋อ
เราถอดเรียก
เขาก็เลยมาลงอ่างแต่เขาก็ไม่ตอบอยู่ดี
ใช่เขาก็เลยมาลง เขาก็ไม่ตอบเขาไม่พูดไม่ใช่อะไรเขาพูดไทยไม่ได้
เออ
อ๋อ
หนูพูดเล่น
สื่อสารไม่
เออ
คืออย่างนี้คือเนื้อเรื่องอะค่ะเราต้องการจะสื่อว่าคือด้วยความที่เราโตขึ้นแล้วแหละแล้วก็คนที่โตมักจะเจอสถานการณ์แบบนี้
ได้ อืม
แล้วก็เราว่ามันเป็นเรื่องเป็น symbolic เล็กๆว่าเดี๋ยวเราจะเห็นว่าเดี๋ยวผู้ชายหายไปเดี๋ยวผู้ชายกลับมาเนี่ยลูบๆกันอยู่ดีๆแล้วเดี๋ยวก็
ค่ะ อ่ะใช่
หาย
หายไป
หายไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวหายไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำให้เหมือนว่าแบบอยู่ดีๆอยากมาก็มาอยากไปก็ไปเ
อ๋อ
อ๋อ
ลยไม่รู้ว่าสถานะจริงๆแล้วเราคืออะไรเราก็เลยได้แต่โวยวายอยู่ในห้องน้ำใช่แล้วจะโวยวายกับฝักบัวเนี่ยมันก็จะดูหนังป๊อปเกินไปเราก็เลย
แล้วก็โวยวายอยู่คนเดียวด้วย
เออ
ต้องโวยวายให้มันเป็นหนังเลดนิดนึงให้มันเป็น
เออ
อืม
สไตล์ของเราอะไรอย่างงี้
ไม่แต่ว่ามิวสิกวิดีโอสวยมาก
สวย
ขอบคุณ
เลยนะ
มาก
ค่ะ
ทั้งแสงทั้งภาพทุกอย่าง คือพอออกมาแล้วเป็นไง เรามีส่วนร่วมกับ MV นี้บ้างไหม
คือโอ้ส่วนร่วมคือมีแค่การถอดโชว์อย่างเดียวนะคะ
อ๋อ
นอกนั้นเป็นพี่ๆคิดมาให้หมดเลยว่าเดี๋ยวซานิจะต้องมีแบบโชว์แผ่นหลังนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคตั้งใจไว้ประมาณนึงแล้วแหละแต่
ค่ะ เออ
เออ
ไม่คิดว่าภาพมันจะออกมาดูสวยขนาดนี้
ถูกใจไหม
แต่บวกอารมณ์ที่ซานีแสดงออกมาด้วยไง
ถูกใจนะคะ
ใช่
มันคือพอสีมันสวยอะค่ะมันก็เลยดูไม่ได้แบบโป๊มากนักมันจะมีแค่หวือหวาตรงที่คนรู้สึกว่ามีผู้ชายจุ๊บไหล่จุ๊บ
ค่ะ อ่ะใช่ อ่ะถูก
อ่า
หลังแต่ณวินาทีนั้นอะเราไม่รู้สึกหรอก
ซึ่งซานีบอกว่าเนี่ยถอดจริงเลยนะ
อืม
ถอดจริงใช่แต่น้ำข้างล่างอะหนาวกว่าข้างบนเลยไม่รู้สึกอะไรมันชาไปหมดแล้ว
<laughs> แต่ว่าทั้งหมดโดยรวมคือภาพดูเป็นศิลปะมาก
ค่ะ
เออสวยงาม
ทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
หลายๆคนถามมาว่าเออแล้วหนุ่มในเพลงล่ะ เป็นใครมาจากไหน
หนุ่มในอ๋อคนชอบใช่ไหม
หนุ่มใน MV นะ
อืม
คือน้องจูเลียนค่ะ
ค่ะ
ครับ
น้องจูเลียนก็เป็นนายแบบเนี่ยแหละนะคะก็ติดตามได้เขามีไอจีของเขาเป็นลูกครึ่งสวิต
อืม ค่ะ
อ่
เอา
เป็นลูกครึ่งสวิสซึ่งพูดไทยไม่ได้ ก็ต้องพูดอังกฤษด้วยตลอดอะไร
ค่ะ
โอเค
อย่างนี้
อืมค่ะ
งั้นแอบถามหน่อยมีเพลงอย่างนี้แล้วจะมีอัลบั้มเต็มของซานิเพลงใหม่ออกมาไหม
นั่นสิ
โอ้โหที่จริงมันรวมเพลงได้แล้วนะคะ รวมเป็น
ค่ะ
เออ
อัลบั้มได้แล้ว เดี๋ยวต้องรอคุยกับที่ค่ายว่ายังไงเนาะเรื่อง
อืม
เออ
ต่อไปจะเป็นยังไงใช่ค่ะ
เร็วๆนี้นะครับอ่ะฝากเพลงนี้หน่อย
โอเค
ค่ะก็ฝากเพลงนะคะ คนรักหรือแค่รู้จักนะคะ Love Status Project ที่จริงยังมีน้องๆ อีกเยอะเลยค่ะ ทั้งค่าย True Fantasia แล้วก็ค่าย I Am ด้วยนะคะ เราทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาอยากให้คุณได้ฟังต้นเขาเรียกว่าอะไรอะเคยฟังต้นฉบับมาแล้ว อยากให้ได้ฟังเวอร์ชั่นใหม่ๆดู
ค่ะ
แล้วก็แปลกหูไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ลองฟังดูแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดดอกจัน 492 244 133 ทั้งโปรเจกต์เลยค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ซานิมากนะคะสำหรับให้เกียรติมารายการของเราขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก
ค่ะ
ซานิคร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อนะคะกับ EFM on TV ค่ะ